ช่วยทีนะ เข้าบ้านก็ไม่ได้ ทำมาหากินก็ไม่มีตังค์อีอีซื้อเลย ก็ไงล่ะกินเร็ว เพราะมันบังคับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะก็ไม่ได้เข้าบ้าน มันก็อีควัน มันก็อีตบ ชัว ยิงชนโผมันเนี่ยก็
เมื่อวานอ่าพอโดนอะไรมั่งอะคะพอ
ยิงชนโผมันเลยก็โผมันกราบตีน
พอพอพูดอะไรอีกพอ ว่าความรู้สึกที่มันทำได้มั่งอะรู้กัน
ช่วยกันดีนะ
ตอบเออ
เพราะอยู่บ้านก็ไม่ได้เจอยับเจอสมันอยู่ตามในป่าบ้างในบ้านคนบ้าง
ชาวบ้านเดือดร้อน
อืมอืมอืม ไม่ได้ทำพื้นแล้วนี่ช่วยทำพื้นช่วยตัวเองก็ไม่กระโดดแล้วนี่แก้เต็มที่แล้วนี่แต่ลูกยังไม่กล้าเลย
โอ้ยหน้ามันก็อีกาโผมันอีกาเมียมัน มันอยู่บ้านมันก็อยู่เดียวแต่อย่าเห็นหน้าโผเมียเข้าบ้านซื้อของก็ไปเคยก็ไม่ได้เคยหนาวติดหลังอยู่มันเร็ว ช่วยสักทีเถอะเรา ถ้าไม่ช่วยลูกก็ตาย